ลืมภาพการปล่อยจรวดแบบเดิมๆไปได้เลยครับ เพราะในอนาคตของการส่งดาวเทียมขนาดเล็ก อาจจะเปลี่ยนจากการใช้จรวดมาเป็นการยิงดาวเทียมด้วยปืนใหญ่อวกาศที่มีความยาวเกือบ สิบ กิโลเมตร เทคโนโลยีสุดระห่ำนี้พัฒนาโดยบริษัท Longshot Space ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพจากสหรัฐที่ประกาศจะทุบราคาค่าส่งดาวเทียมขนาดเล็กไปอวกาศให้ถูกลงเหลือเพียง สิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สามร้อย กว่าบาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นครับ ราคาที่มันถูกขนาดนี้เป็นเพราะปืนใหญ่ที่ใช้หลักการของก๊าซแบบหลายขั้นตอน ยิงแคปซูลใส่ดาวเทียมขนาดเล็กผ่านลำกล้องปืนยาวกว่า สิบ กิโลเมตร มันจะค่อยๆเร่งความเร็วไปจนถึง Mach 23 หรือกว่า สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งความเร็วขนาดนี้ทำให้แคปซูลเกิดความร้อนสูงเกือบ สามพัน องศาเซลเซียส ทีมงานจึงแก้เกมด้วยการห่อหุ้มสัมภาระด้วยวัสดุพิเศษ ที่มันจะค่อยๆสลายตัวไปเพื่อปกป้องของข้างใน และใช้ลำกล้องที่ยาวเหยียดเพื่อลดแรงจีไม่ให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พังเสียหาย โปรเจกต์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันนะครับ เพราะว่าได้ backup รายใหญ่อย่างแซม อัลแมน ซี อี โอ ของ OpenAI และก็กองทัพอากาศสหรัฐร่วมลงทุนครับ และในตอนนี้นะครับพวกเขาสร้างตัวต้นแบบปืนอวกาศสำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับที่รัฐแคลิฟอร์เนีย และกำลังเตรียมสร้างของจริงที่รัฐเนวาดา โดยตั้งเป้าอีก สิบ ปีจะลดราคาการปล่อยด้วยจรวดให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐไปจนถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ หนึ่งแสน บาทต่อกิโลกรัมเลยครับ หากเทคโนโลยีนี้ทำได้จริงนะครับ วิธีการขนส่งดาวเทียมขนาดเล็ก และเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่จะเปลี่ยนไปตลอดกาลแน่นอนครับ